มาถึงในเรื่องของการสร้างส่วนของ environment กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างจากส่วนที่เป็นพื้นดินนะครับ ให้ดูก่อนว่าในส่วนของพื้นดินนั้นเนี่ยเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการสร้าง ผมเริ่มที่ Top View นะครับ โดยขยายตัว Top View ออกมาแล้วก็ ใช้ Plane ทำการสร้าง ตัวแผ่นพื้นลงไปให้กับมันแบบนี้ ในส่วนของพื้นเนี่ยเราก็จะดูตามความเหมาะสมนะครับว่าเราต้องการจะใช้พื้นที่มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับมุมมองหรือมุมกล้องที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับ ผมก็คงจะใช้การกะหรือประเมินเอานะฮะว่าต้องการพื้นที่ให้กับมันประมาณนี้ แล้วก็เราก็จะมาทำการปรับส่วนที่เป็น segment ให้กับมันตามที่ตัวเลขด้านขวามือโชว์อยู่นี่นะครับ ค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยคือ 4 แบบนี้ เวลาที่เราจะทำการปรับรายละเอียดของตัวพื้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ segment เยอะๆ เพราะว่าเราจะไปทำส่วนของพื้นเนี่ยให้มันมีการนูนต่ำในส่วนของ slope ที่ตัวพื้นดินนั่นเองนะฮะ เราก็เลยต้องทำการเพิ่ม segment เข้าไปให้กับมันเยอะๆเลยนะครับแบบนี้ จากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะแปลงสี่เหลี่ยมของตัวพื้นหรือ segment ของพื้นเนี่ยนะครับให้มันกลายเป็นสามเหลี่ยมให้หมด เนื่องจากว่าเวลาที่เราไปทำการปรับส่วนที่มันเป็นนูนต่ำแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้รายละเอียดของส่วนที่มันนูนต่ำเนี่ยดูดีขึ้น ผมจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า tessellate ตัวนี้ แค่ใส่มันลงไปแล้วก็ปรับ tension เป็น0นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ segment ที่มีความละเอียด แล้วก็ตัว surface ก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมด้วย ลองดูเป็น shade mode นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะคลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก convert to editable poly ให้กับมันที่ตัวพื้น หลังจากที่เราได้ convert ตัวโมเดลให้มันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือ ribbon เราจะคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ลงมาเพื่อให้มันทำการแสดงตัวเครื่องมือ ที่เราจะใช้งาน นั่นก็คือตัวที่เป็น freeform เราจะใช้เครื่องมือสำหรับในการ sculpting ตัวโมเดลนะครับ ให้มันเกิดการนูนต่ำนั่นเอง นะฮะ ในส่วนของ push and pull เนี่ย ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับในการ brush ลงไปเพื่อทำให้พื้นผิวเนี่ยมันนูนต่ำอย่างที่เห็นนะครับ แบบนี้ มันก็จะนูนต่ำขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ หรือเครื่องมือต่างๆ เหล่านี้ในการ paint ตัวพื้นดินเนี่ย เราจะมาทำความเข้าใจกับ ตัวหน้าต่างของเครื่องมือมันก่อน ตัวหน้าต่างของเครื่องมือนะครับ มันจะแสดงขึ้นมาทุกครั้งที่เรามีการกดเข้าคำสั่ง แบบนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่ามันจะมี 3 หัวข้อนั่นก็คือ size size ก็คือขนาดของหัวแปรงก็คือตัววงกลมสีฟ้านั่นเองนะครับ ที่อยู่ตรงปลายเมาส์ เราสามารถทำการปรับขนาดให้มันเล็กและให้มันใหญ่ได้ ถ้าผมเลื่อนไปใกล้ๆแบบนี้นะครับ แล้วลองดูขนาดของมันนะฮะ แตะดูนะครับ เลื่อนลงนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้มันมี shortcut นะครับ shortcut ที่เราจะใช้ก็คือกด Ctrl Shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้พร้อมกับกดเมาส์ซ้าย ค้างไว้เช่นเดียวกัน แล้วก็ทำการเลื่อนเมาส์นะครับขึ้นลง เพื่อทำการปรับขนาดนะฮะ แบบนี้ เพื่อให้มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเวลาที่มันทำการ paint ลงไปเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ได้กว้างขึ้น ในส่วนของ Strength เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับกำหนดน้ำหนักของตัว brush นั่นเองนะครับว่าเราต้องการให้น้ำหนักมันเบาบาง หรือว่าเราต้องการให้น้ำหนักเนี่ย มันมีน้ำหนักที่มากขึ้น ถ้าในกรณีที่เราปรับตัว strength ให้มันสูงนะครับ มันก็จะทำให้เนี่ยหัวแปรงมันมีน้ำหนักที่มากขึ้น เห็นได้ชัดเจน ซึ่งถ้าเราปรับตัวเลขให้มันน้อยลงนะครับ ตัวน้ำหนักของมันเนี่ยก็จะเบาบางนะฮะ นั้นทำให้เราสามารถ paint หรือว่า ทำการคลิกนะครับ ถูทับลงไปได้หลาย ๆ ครั้งนะฮะเพื่อที่มันจะได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการพื้นที่ที่มัน ให้เกิดการนูนเร็วๆ เราก็ถึงจะมาปรับตัว strength ส่วนตัว offset ก็จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับกำหนดความสูงนะครับ เวลาที่เราแปรงลงไปใน ตัวพื้นผิวแล้วเนี่ย เราต้องการให้พื้นผิวนั้นมันนูนหรือสูงขึ้นมาในระยะที่เท่าไหร่ ถ้าเราใส่ตัวเลขที่สูงนะครับ มันก็จะนูนขึ้นมาตามระยะ นะครับที่เรา ตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับ ระยะก็จะเป็น 100 ก็จะเห็นได้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ในการตั้งค่านะครับ ถ้าใคร ยังไม่ถนัดนะครับ ก็ให้ตั้งค่าต่ำๆเอาไว้ แล้วเราก็ใช้วิธีการ ถูนะครับ ถูลงไปแบบนี้ค่อยๆถูนะครับ เพื่อที่มันจะได้ค่อยๆนูนขึ้นมา แล้วก็จะได้ทำการปรับแต่งตัวพื้นดินเนี่ยนะครับ นะให้มันได้ดั่งใจเรานั่นเอง ในส่วนของ option ในการ paint เนี่ยนะครับ หรือ option ที่เราจะใช้สำหรับในการ sculpting เพื่อให้โมเดลมันนูนต่ำเนี่ย มันจะมีตัวที่ใช้คู่กันก็คือ Keyboard Shortcut เนี่ยนะครับ ถ้าเรากด Alternate ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะฮะ แล้วก็ทำการถูลงไปเนี่ย มันจะเป็นการทำให้พื้นผิวเนี่ยมันลึก หรือจมลงไปนั่นเองนะครับ ถ้ากด alternate นะฮะ แต่ถ้าเราถูลงไปเฉยๆ คือไม่ต้องกด shortcut key ที่คีย์บอร์ดใดๆเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้พื้นผิวเนี่ยค่อยๆนูนขึ้นมาตามที่เห็นแบบนี้ ถ้าในกรณีที่เรามีการทำให้พื้นผิวเนี่ยมันนูนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราต้องการที่จะทำให้มันมีการเกลี่ยเพื่อให้พื้นผิวเนี่ยมันกลืนกัน หรือว่าเราต้องการให้พื้นผิวเนี่ยมันค่อยๆจมลงเนี่ยนะครับ เราก็จะกด Shift นะฮะเพื่อทำให้มันเนี่ยค่อยๆ smooth นะครับ กลับไปคืนสภาพเดิม หรือว่าทำให้พื้นผิวส่วนที่นูนขึ้นมาแล้วเนี่ยกลืนกันกับพื้นผิวในส่วนอื่นนะครับ ที่ยังไม่ได้นูนนะก็คือ relax นั่นเองนะครับ การกด shift พร้อมกับถูลงไปมันก็คือ relax ก็คือคำสั่งเดียวกับที่อยู่ตรงปุ่มนี้นะครับ เป็นคำสั่งเดียวกัน เนี่ยมันถ้าเราถูลงไปเฉยๆ ถ้าเรากดเข้าคำสั่ง relax ถูลงไปเฉยๆมันก็จะทำให้พื้นผิวเนี่ยมันคลายตัว แล้วก็กลับไปสู่สภาพเดิมนั่นเองนะครับ ก่อนที่มันจะนูน ในส่วนของ ชุดคำสั่งอื่นๆที่มีอยู่ในตัวเลือกตรงนี้เนี่ยนะครับ ที่เราจะใช้ก็จะมี flatten นะฮะก็เพื่อ ใช้สำหรับเอาไว้ ตบให้พื้นผิวเนี่ยมันแบนนะครับแบน แบนเรียบนะฮะ แบบนี้หลังจากที่เราทำให้มันนูนขึ้นไปแล้ว เราก็สามารถตบให้มันแบนเรียบได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ pinch นะครับ and spread เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตรงบริเวณที่เป็นขอบนะครับของตัวพื้นผิวที่มันนูนขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเกิดการบีบ นะครับหรือเรียกว่าทำให้ตรงบริเวณขอบมันชิดกันเพื่อทำให้เห็นเนี่ย ส่วนที่เป็นขอบเนี่ยชัดเจนขึ้นมานั่นเองนะตามนี้เลยนะครับเนี่ยเราจะเห็นขอบชัดขึ้นนะครับ เห็นได้ชัดเจนเห็นไหมฮะ ถ้าเราถูลงไปนะฮะตรงมันจะเกิดส่วนขอบขึ้นมาได้ชัดเจนนะครับ pinch ก็คือมันจะทำให้ตัว segment ของพื้นผิวเนี่ยนะครับ มันมาชิดติดกันนะครับ และทำให้มองเห็นเป็นสันขึ้นมานั่นเอง ตรงกันข้ามนะครับ เวลาที่เราใช้ pinch เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกด alternate นะครับ หลังจากที่เราถูลงไปเพื่อทำให้มันชิดกันแล้วเนี่ย ถ้าเรากด alternate นะครับ มันจะทำให้พื้นผิวเนี่ยมันห่างออกจากกันนั่นเองนะครับ ทำให้ส่วนของบริเวณที่มันชิดห่างจากกัน ผม undo กลับไปนะครับ ก็หลักๆที่เราจะใช้ก็จะมีอยู่ 4 ปุ่มนี้แหละฮะ ก็คือ push and pull relax flatten pinch and spread นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ปุ่ม ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ push and pull นะครับเป็นหลักเลย แล้วก็จะทำการปรับตัวสภาพของพื้นผิวให้เป็นไปตามที่เราต้องการเดี๋ยวผมจะเริ่มจากพื้นที่ด้านหลังที่อยู่ตรงนี้ มันเป็น slope ลงไป ฉะนั้น ผมก็จะถูลงไปตรงบริเวณนี้นะครับ เพื่อทำให้ผิวเนี่ยมันจมลง เรามาดูภาพเห็นไหมฮะ ผิวมันก็จะจมลงไปแบบนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนมุมมองเป็น perspective กด P นะครับ เพื่อที่เราจะได้มองเห็น ชัดเจนขึ้นนะฮะในส่วนที่มันนูนต่ำกด Shift นะครับ เพื่อทำให้มัน smooth นะฮะถ้ามันมีส่วนของ Surface ที่มันนูนประหลาดประหลาดขึ้นมาเราก็กด Shift เพื่อทำให้พื้นผิวเนี่ยมันเกลี่ยกันแบบนี้ นี้ผมก็จะปัดลงไปอย่างนี้นะครับ บริเวณนี้ ผมจะทำให้มันนูนขึ้นมานิดนึง เราจะคลิกคลิกเฉยๆแบบนี้ก็ได้นะฮะ ค่อยๆคลิก แล้วก็กดชิปเพื่อทำให้ผิวนี่มันกลืนกันนะครับ ตรงบริเวณที่อยู่ตรงด้านหน้าอาคารตรงนี้ผิว ตรงบริเวณพื้นตรงนี้มันจะจมลงไปด้วยนะครับ คือมันจะเป็น slope นั่นเอง ผมจะถูลงไปแบบนี้กด F3 เพื่อเอา segment นะครับซ่อนไปก่อน ให้มันแสดงส่วนที่เป็นเงาขึ้นมานะครับ เราจะได้มองเห็น ส่วนที่เป็นร่องได้ชัดเจนขึ้นนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ผมจะทำให้มันนูนขึ้นมา แบบนี้ เพลินตัวนี้เนี่ยผมนั่งไล่ดูตัวรูปภาพ ของสถานที่จริงแล้วก็พยายาม เก็บ ข้อมูลนะฮะแล้วก็จำ แล้วก็อาศัยวิธีในการเดานะครับ นี่ผมก็จะใช้ Relax นะครับ โดยการกด Shift สังเกตนะครับผมยังอยู่ที่คำสั่ง brush เท่านั้น นะก็ จะอาศัยวิธีในการใช้ Shortcut Key ที่คีย์บอร์ดนั่นก็คือการกด Alternate เพื่อทำให้ผิวจมลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าทำให้มันนูนขึ้นมาเราก็ถูลงไปอย่างนี้ นะฮะ โดยที่ไม่ต้องกด Shortcut นะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมจะทำให้มันนูนขึ้นมานะครับ บริเวณนี้จะเป็นเนินนะฮะ ตรงนี้จะลึกลงไปนะครับ ตอนนี้ผมยังกด Alternate อยู่นะครับ เพื่อที่จะทำให้พื้นผิวตรงบริเวณนี้เนี่ยมันลึกลงไปตามที่เห็นนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะใช้ flatten นะครับเพื่อตบทำให้ผิวเนี่ยมันแบน นะครับก็ถูลงไปแบบนี้ก็จะเห็นว่าพื้นผิวมันจะแบน แบบนี้นะครับตรงบริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับก็จะตบ เพื่อทำให้มันแบนนะฮะ ปรับขนาดของหัวแปรงโดยการกด Ctrl Alternate นะครับคลิกเมาส์ซ้าย นะครับมีการตบบางส่วนนะเพื่อทำให้มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ใช้ Pitch นะครับเพื่อ เก็บบริเวณส่วนที่มันเป็นขอบนะครับเพื่อที่จะได้เห็นส่วนที่มัน เป็นสัน นะ แบบนี้นะครับ กลับมาที่ push and pull แล้วก็ทำการ ถูบริเวณนี้นะครับเพื่อทำให้มันจมลงไปขยายขนาดหัวแปรง เพื่อทำให้มันจมลงไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าพื้นที่ slope ตรงนี้มันจะ ลึกลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควร โอเค เช็ค อาจจะมีส่วนที่ เป็นพื้นตรงบริเวณนี้นะครับที่มันจะนูน ขึ้นมาหน่อยเราก็คลิก ค่อยๆคลิกขึ้นไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะจมลงนิดนึงเพื่อให้มันเกิดช่องว่างขึ้นมา ทำให้มันดูเป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อที่ มันจะได้ไม่เฟกเกินไปนะครับปรับขนาดหัวแปรงให้เล็กลงนะครับแล้วก็ ทำการกด ส่วนนี้ลงไปนะฮะ ใช้ flatten เพื่อทำการตบตรงนี้ให้มันแบนนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำให้มันนูนขึ้นมาหน่อย แบบนี้ ตรงนี้เราอาจจะทำให้มันจมลงไปนิดนึง โอเค ตรงนี้ด้วยนะครับปรับขนาดหัวแปรงนิดนึง ทำให้มันจมลงไปอีกนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะใช้ flatten มาทำการตบ Push ตรงนี้นิดนึง กดบางส่วนนะฮะ เพื่อให้มันเกิดความไม่สมบูรณ์นะฮะเราจะได้ ตอนนี้เราจะปรับ strength ลดลงหน่อยนึงนะครับ แล้วค่อยๆตบมันนะฮะ เอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนที่เป็นพื้น ของตัวอาคาร พื้นด้านนอก กด F3 เพื่อดูผลลัพธ์นะครับ ลองดูเป็น default shading ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี้นะฮะ ลองปิดเงาก่อน จาก step นี้นะครับ ถ้า สมมุติว่า ของใครมีสเปคเครื่องที่มันต่ำอันนี้ผมต้องเตือนนิดนึงก่อนว่า ถ้าในกรณีที่สเปคเครื่องของคุณเนี่ยต่ำนะครับ คุณจะต้องระวังนิดนึงว่า เวลาที่ render เนี่ยมันอาจจะไม่ไหว เพราะว่าจำนวน segment เนี่ยมันจะเยอะมากเกินไปนะครับจำนวน segment มันจะเยอะมาก เพราะว่าพื้นตัวนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปทำ displacement ให้กับมันด้วยนะครับ โดยการเอาตัว material เนี่ยมาทำให้เกิดนูนต่ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ฉะนั้นมันจะต้องใช้หน่วยความจำเนี่ยเยอะมากๆฉะนั้น ถ้าสเปคเครื่องใครที่ไม่แรงพอเนี่ยนะฮะก็แนะนำให้ปรับขนาดของพื้นเนี่ยให้มันมีพื้นที่น้อยลงน้อยลงกว่าที่เห็นตอนนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการตัดบางส่วนทิ้งไปด้วยซ้ำนะครับ อาจจะสร้างพื้นตามมุมกล้องด้วยก็จะช่วยได้เยอะเยอะเลยนะครับ ก็คือสร้างส่วนพื้นตามมุมมอง เช่น ถ้าเราตั้งมุมกล้อง ไว้แบบนี้เนี่ยนะฮะก็เท่ากับว่า พื้นที่ในส่วนที่อยู่หลังกล้องเนี่ยเราก็จะลบมันทิ้งไปได้เลยนะครับ ใช้ Surface นะครับใน Editable Poly ตรงนี้นะครับทำการ select เลือก Surface ที่เป็นส่วนเกินนะฮะอย่างนี้ก็คือส่วนที่มันเกินไปจากมุมมองนั่นเองที่เรามองไม่เห็นจากในกล้องนะครับ เราก็เลือกจนกว่ามันมองเห็นพื้นที่สีแดงนั่นเองนะครับแล้วค่อยทำการยกเลิก แบบนี้นะครับ เท่ากับว่าพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่เป็นส่วนเกินนั่นคือเรามองไม่เห็นจากในมุมกล้องนะ ฝั่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราก็ทำการ crop เพื่อทำการ select เนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นว่าตรงนี้มีสีแดงถูก select อยู่เราก็เอามันออก แบบนี้นะครับก็จะเหลือเฉพาะพื้นที่ที่เรามองเห็นจากในมุมมองของตัวกล้องนั่นเอง นั้นตอนนี้เราสามารถกด delete ทิ้งได้นะครับถ้าเราอาศัยมุมกล้อง เป็นตัวกำหนด อย่างนี้ผมบอกเฉพาะ ใครที่มีสเปคเครื่องที่ต่ำนะฮะถ้าต้องการจะทำตามผม แต่ถ้าใครมีสเปคเครื่องสูงเนี่ยคุณก็ทำแบบนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเอา material มา map เพื่อทำให้มันเกิดการนูนต่ำขึ้นมา ถัดไปเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการเตรียมตัวนำต้นไม้นะครับมาวาง นะฮะ ทำการจัดส่วนที่เป็น landscape ต้นไม้ใบไม้แล้วก็พวกดอกหญ้าต่างๆวิดีโอตัวนี้ก็คงพักไว้เท่านี้สวัสดีครับ